สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่วง Seven Knights Feedback นะ โดยในครั้งนี้ก็อย่างที่เห็นตามภาพเลยนะครับ มีการประกาศรูปแบบสกิลของ Rudy Miss Awake ออกมาแล้วนะครับ แน่นอนครับผมก็จะทำการรวบรวมความคิดเห็นของทางฝั่ง Developer กับทางฝั่งผู้เล่นของ Board Never นะครับ ว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสกิลของ Rudy Miss Awake นะครับ รวมถึงในตอนท้ายผมก็จะขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ด้วยนะเอาละครับ ก่อนอื่นผมขอเริ่มที่การ preview สกิลตัวละครก่อนละกันนะครับเอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสกิล preview กันก่อนเลยนะ ทั้งสกิลหนึ่งสกิลสองแล้วก็สกิล Awake นะ
가로막 는 적들은
สกิลแรกนะครับ <laughs> ดาบดาบผ่าปัตตภีนะครับ
전부 섬멸할 것이다! 지켜내리라. 나의 의지로!
แล้วก็สกิลสองสร้างเมืองนะครับ จากตอนแรกแค่กำแพงอันนี้เมืองเมืองขึ้นเลยนะ
집결하라! 우리가 바로 세븐 나이츠다.
นะครับ ส่วนสกิลสุดท้ายก็ เจ็ด เค Assemble นะครับ รวมพลังนะครับ ก็น่าจะดูจากรูปการแล้วน่าจะกลับไปเป็นผู้นำเหมือนเดิมนะ เรามาพูดถึงความสามารถของสกิลกันนะ สกิลแรกที่เป็นสกิลโจมตีมี cooldown หนึ่งร้อยสิบ วินาที โจมตี สาม เป้าหมาย สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทะลุ buff ทำ damage เพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ศัตรู แล้วก็เมื่ออัปเกรดต่อเลเวล สี่สิบหก จาก ยี่สิบ จะเปลี่ยนเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สกิลสอง มี cooldown หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที buff สะท้อน damage ให้ทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน สอง turn heal ทั้งทีมด้วย damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่ออัปเกรดต่อเลเวล ห้าสิบ จะ buff ฟื้นคืนชีพให้ตนเอง แบบเดียวกับของอารังนะ พูดง่ายก็คือสกิลสองเนี่ย เมื่อรูดี้กดแล้วรูดี้จะเหมือนกับมีตายเกิดนั่นเอง ไปสกิลสร้างเมืองนะครับ ต่อมาสุดท้ายก็สกิล Seven Knights Assemble นะ ก็เป็นสกิล Awake เรียกร้องเกจสิบช่อง fix damage สามหมื่น เร่งสาม turn จากนั้นสั่งตายศัตรูหนึ่งตัว นี่ก็เป็นสามสกิลของ Rudy Miss Awake นั่นเอง เรามาดูความคิดเห็นของทางฝั่งผู้พัฒนานะว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับการปรับสกิล Rudy Miss Awake ให้ออกมาในรูปแบบนี้นะ อย่างแรกก็คือเขามีความคิดเห็นว่า Rudy เนี่ยเป็นตัวละครที่มีบทบาทในการเพิ่มความสามารถในการป้องกันให้กับทีม และเยียวยารักษาเพื่อนพ้องในทีมด้วย รวมถึง Rudy เนี่ยจะต้องเป็นตัวละครที่อึดถึกและตายยาก ก็ทำให้การปรับสกิลออกมาในรูปแบบนี้นะ เริ่มกันที่สกิลแรก สกิลแรกที่เป็นสกิลโจมตีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสกิลที่ถือว่ามี damage ที่สูง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพอเข้าเกมมาแล้วเนี่ยมันจะเป็น damage ที่สูงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะ แต่ทางฝั่งผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าสกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลที่มี damage สูง ก็คือเป็นสกิลโจมตีของทีมถึกได้อะไรประมาณนั้นนะ ส่วน skill ที่สองเนี่ยเป็น skill ที่ส่งผลสะท้อนกลับไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือช่วยในการป้องกันรวมถึงการ heal ด้วย แล้วก็ถือว่าเป็น skill หลักของรูดี้ก็คือสามารถทำให้รูดี้เนี่ยมีเหมือนตายเกิดก็จะทำให้รูดี้เนี่ยอยู่นานขึ้น ถือว่าอันนี้เป็น skill ที่คงความเป็น character ของตัวละครไว้นะครับ ก็คือช่วยทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยโดน damage เบาลง รักษาเพื่อนในทีม และทำให้รูดี้ตายยากขึ้น เขาเรียกว่า character สามอย่างใน skill เดียว ต่อมาก็เป็น skill Awake นะ skill Awake อันนี้เขาคิดเห็นว่าการฆ่าศัตรูโดยการสั่งตายเนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพสูงก็คือถ้า skill เนี้ยถูกใช้อย่างถูกจังหวะจากโคนเนี่ยมันจะช่วยพลิกเกมได้เป็นแบบว่า mechanic ของเกมว่าโอเคถ้าเกิด skill มันออกสวยๆเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้เกมมันพลิก แล้วก็มีการตอบโต้ของเกมกันได้แบบดีงามซับซ้อนขึ้นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดสรุปสามบรรทัดของ ซี เอ็ม Evan นะเขาก็จะบอกไว้ว่าฮีโร่รูดี้เป็นฮีโร่ที่เรียกว่าคอย support เพื่อนพ้อง และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่สองเกิดมามีฐานะได้ทั้งสองอย่างก็คือ หนึ่ง เขาปรับ speed ให้รูดี้ที่ สามสิบสาม สามารถใช้เป็นตัวเปิดได้และ สอง มี Special Basic Attack ที่ถือว่าดีมากๆตัวหนึ่งก็คือสามารถนำเป็นตัวตอบโต้สำหรับทีมถึกได้เหมือนกัน ก็คือมีความสามารถทั้งสองอย่างเลย คุณจะใส่ให้รูดี้เป็นตัวเปิดก็ได้ หรือคุณอยากให้รูดี้เป็นตัวตอบโต้ก็ได้เหมือนกัน และอย่างสุดท้ายก็คือเป็นฮีโร่ที่มีเขาเรียกว่า skill โจมตีที่ทรงพลังก็คือเป็นฮีโร่ทีมถึกแต่ skill โจมตีก็ทรงพลังเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือ skill Awake ที่สามารถสั่งตายฝ่ายตรงข้ามได้ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของทางฝั่งผู้พัฒนา โดยที่เขาบอกเราไว้ว่า skill เนี่ยถือเป็นการ preview ก่อนนะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ต่อมาเป็นทางฝั่งของผู้เล่นกันบ้างดีกว่านะ ผู้เล่นในบอร์ด Never เนี่ยมีความคิดเห็นว่าไม่ค่อยโอเคกับบางอย่างที่ค่อนข้างเป็นไปในทางคิดทางเดียวกันนั่นก็คือ skill Awake ทุกคนมีความเห็นในทางเดียวกันว่า skill Awake ถือว่าความสามารถเนี่ยน้อยไปนิดนึงเมื่อเทียบว่าเป็น skill Awake ของตัวละครนี้นะอันนี้ค่อนข้างคิดเห็นไปในทางเดียวกัน ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาคุยกันก็คือเขามีความรู้สึกว่ารูดี้เนี่ยมันมี passive อย่างหนึ่งที่ทับกับอีวานนั่นก็คือเพิ่มพลังป้องกันให้แก่ทีม คือ passive ทับกันเนี่ยยังไงก็คงต้องมีตัวหนึ่งเด้งออกจากทีมหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ หรือบางคนอาจจะบอกว่ามิสลูดี้มาเพื่อเขี่ยอีวานทิ้งไหมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทางฝั่งคนในบอร์ดนะเอาละครับ ต่อไปสิ่งสุดท้ายก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของตัวผมนะ ความคิดเห็นของผมเนี่ย ผมค่อนข้างโอเคกับการ Miss Awake ลูดี้ในครั้งนี้นะครับ เพราะผมมีความรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้อาจจะไม่ใช่ที่สุด แต่ skill ก็ไม่ได้ขี้เหร่มาก ทีนี้ผมมีความรู้สึกว่า skill ลูดี้เนี่ยออกแบบมาให้พร้อมรับมือในหลาย ๆ สถานการณ์ แต่ไม่สุดสักทาง โอเค อาจจะมีการคง character ของเขาไว้นะครับ แต่ว่าก็คือมีเพิ่มพลังป้องกัน มีต้านสถานะ แต่ว่าเพิ่มพลังป้องกันก็ส่วนหนึ่ง ต้านสถานะก็นิดหน่อย มีการฮิวให้เพื่อนร่วมทีม เอาตัวรอดที่ดี มีสั่งตาย แล้วก็ตัวเองก็สามารถอยู่รอดได้ด้วยสิ่งของต่างๆ รวมถึงก็เป็นตัวละครที่ช่วยเพิ่มความถึกให้แก่ทีม ก็คง character ของรูดี้ไว้ได้ดี รวมถึง skill ก็ใช้ได้นะครับ ในการออกแบบ skill ครั้งนี้ผมไม่ค่อยติดใจอะไรเฉยๆนะ สิ่งที่ผมติดใจเนี่ยมีนิดหน่อยก็คือ เขาอยากให้รูดี้ยืนตำแหน่งไหนในทีม เพราะว่าอย่างที่ผมได้อ่านไปว่าทางฝั่ง Developer เนี่ยเขาออกแบบให้รูดี้สามารถยืนได้สองตำแหน่งก็คือ ถ้าไม่ใช่เป็นตัวตี speed ก็เป็นตัวตอบโต้ของทีม ซึ่งตัวตีติด speed ของทีมถึกเนี่ยในตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเอารูดี้มาเป็นตัวเปิดก็คงจะได้ ส่วนตัวตอบโต้เนี่ยตอนนี้ถ้าเป็น top arena น่าจะเป็นพี่งู ถ้าจะเอารูดี้มาแทนเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีมากกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะ รวมถึง Special Basic Attack ที่เริ่มต้นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ใส่ดาบติด Special Basic Attack ไป สอง เล่มเพื่อหวัง Special Basic Attack ของรูดี้ก็ยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี อันนี้ผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องการการสั่งตายนะครับ คือถ้าเราเอาอีวานออกเนี่ย สิ่งที่เราจะเสียไปก็คือการการสั่งตายให้กับทั้งทีม แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยผมมีความคิดเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าตัวละครทีมถึกน่าจะใส่แหวนตายเกิดหรือแหวนชุบชีวิตมาให้แทบทุกตัวแล้ว หรืออาจจะใส่ทุกตัวเลยก็ได้ ผมคิดว่าการสั่งตายหนึ่งตัวละครของทีมสาย speed คือตัวละครน้องหมาเนี่ยที่ถ้าเกิดใส่มาแล้วเป็นตัวเปิดนะ อาจจะไม่ส่งผลมากต่อรูปเกมแล้วก็ได้ ก็คือไม่จำเป็นต้องการการสั่งตายของหมามากเท่าอีวานที่การให้ทุกคนในทีมแล้ว เอาความสามารถนั้นไปเสริมอย่างอื่นดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ ส่วน skill buff เพิ่มสะท้อน damage ให้แก่ทีมเนี่ยผมว่ามันคือการบีบให้ตัวละครทีมสาย speed เนี่ยถ้าไม่ใส่ตัวละครกันสะท้อนซึ่งในเกมตอนนี้เหลือน้อยมาก ก็ต้องใส่ gem กันสะท้อนให้กับตัวที่เป็นตัว damage หรือตัวโจมตี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครที่เป็นตัวละครโจมตีเนี่ยมันดันเป็นทูธหรือมิสซึ่งมี skill ช่วยเหลือตัวเองหรือมักจะใส่ของเพิ่มเลือด ก็คือตีและดูดเลือดนั่นเองทำให้การสะท้อนของตัวละครในเกมนะตอนนี้เนี่ยมันส่งผลไม่มากเท่าที่ควร เช่นน้องหมา หรือตัวละครทีมถึกบางตัวที่มีสะท้อน damage เช่นพี่ยักษ์ก็จะส่งผลให้การที่ลูดี้ buff เพิ่มสะท้อนให้กับทั้งทีมเนี่ยทำให้เป็นการบีบให้ทีมสาย speed ต้องเอา gem ออกเม็ดหนึ่งผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ damage ของทีมสาย speed หายไป แล้วก็รวมถึงการช่วงชิงจังหวะ มันก็จะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นด้วยนะ อันนี้ผมมีความรู้สึกว่า skill เนี่ย อันนี้เนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างดีในจังหวะเกมณตอนนี้นะครับ ก็น่าจะทำให้เกมสนุกขึ้นนะ เอาละครับ นี่ก็เป็นข้อมูลการ Myth Awake ของ Rudy นะ อย่างที่เขาบอกไป skill สามารถปรับเปลี่ยนได้ก่อนจะเข้าเกมนะครับ ก็นี่ก็เป็นความคิดเห็นของทางฝั่ง Developer ในบอร์ด Never แล้วก็ตัวผมเองนะครับ ส่วนคนอื่นมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ ส่วนตัวผมค่อนข้างพอใจนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ